ค่ะเด็กๆพบกับครูอุ้ยอีกแล้วนะคะในกิจกรรมห้องสมุดร้องเพลงสวัสดีทักทายเพลงประจำของเรากันก่อนนะคะ สวัสดีสวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีกันอีกครั้งค่ะ กิจกรรมวันนี้ครูอุ้ยจะพาเด็กๆ ไปฟังนิทานที่เด็กๆจะได้ผจญภัยไปกับสองพี่น้องนะคะ เอ๊ะเรื่องนี้เด็กๆบางคนอาจจะเคยฟังแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่านิทานของครูอุ้ยวันนี้เป็นนิทานดนตรีค่ะ เรื่องแฮนเซลกับเกรเทลสองพี่น้องกับแม่มดใจร้าย ไปผจญภัยกันกับสองพี่น้องนี้นะคะ ว่าเขาจะไปเจออะไรบ้าง แล้วเขาแก้ไขปัญหาที่พบอย่างไรนะคะ โอ้อย่าลืมนะคะ วันนี้เด็กๆเตรียมใบงานไว้ด้วย แต่ตอนนี้เราไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะ
เสริมพัฒนาการครบทุกองศาการเรียนรู้กับ เอนฟาโกร เอ พลัส นิทานคลาสสิกของโลก เรื่อง แฮนเซลและเกรเทล สองพี่น้องกับแม่มดใจร้าย
แฮนเซลและเกรเทลสองพี่น้องอาศัยอยู่ใกล้ๆป่าใหญ่กับแม่เลี้ยงและพ่อซึ่งเป็นคนตัดไม้ คืนหนึ่ง เด็กทั้งสองนอนไม่หลับเพราะความหิว พวกเขาเลยได้ยินแม่เลี้ยงพูดกับพ่อว่า
พรุ่งนี้เราต้องเอาเด็กทั้งสองไปทิ้งไว้ในป่า เราไม่สามารถเลี้ยงเด็กทั้งสองได้อีก ที่บ้านเราไม่มีอาหารเหลือแล้ว
ไม่นะ เราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ฉันกลัวเด็กๆจะถูกสัตว์ป่าจับไปฉีกเป็นชิ้นๆ
อย่ากลัวไปเลย เดี๋ยวก็มีคนใจดีมาพบ แล้วเอาเด็กทั้งสองไปเลี้ยงเองแหละ ขืนอยู่กับเราต่อไป เด็กๆก็จะมีแต่หิวตาย
สองพี่น้องที่แอบฟังอยู่ได้ยินข่าวร้ายเข้าก็ตกใจมาก
ไม่นะพี่ หนูไม่อยากอยู่ในป่า <laughs> หนูกลัว
โอ้โอ้ไม่ต้องกลัวนะ มีพี่อยู่ทั้งคน พี่สัญญาจะไม่ให้ใครมาทำอันตรายน้องได้
แฮนเซลพยายามปลอบใจเกรเทลผู้เป็นน้องสาวที่ร้องไห้ไม่หยุด
อย่าไปกลัวอะไรนะเธอแม้มันจะดูลำบากสักนิดเมื่อสิ่งที่ต้องพบเจอไม่เป็นดังใจ อย่าไปกังวลใจนะเธอเมื่อมาเจออุปสรรคชีวิตก็อย่าเพิ่งคิดกระวนกระวาย
โอ้ยในป่าคงมีสัตว์ร้ายมากมาย
พี่จะคอยปกป้องน้องเอง
พอตกกลางคืนมืดมิดน่ากลัว
แสงจันทร์จะเป็นเพื่อนเรา
จะแดดจะลมจะฝนอีก
พี่จะยืนคอยเป็นร่มเงา ก็เป็นเรื่องนิดนิดอย่าไปคิดอย่าไปคิดก็เป็นเรื่องจิบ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 โฮลาเลฮิโฮโฮลาเลฮิโฮโฮลาเลเอเอเอโอ
ฮโลเลฮิฮิโฮลาเลฮิโฮโฮลาเลโฮเลโล
อย่าไปกลัวอะไรนะเธอแม้มันจะดูลำบากสักนิด
เมื่อสิ่งที่ต้องพบเจอไม่เป็นดังใจ
อย่าไปกังวลใจนะเธอเมื่อมาเจออุปสรรคชีวิต
ก็อย่าเพิ่งคิดกระวนกระวาย ใน ป่าคงมีสัตว์ร้ายมากมาย
พี่จะคอยปกป้องน้องเอง
พอตกกลางคืนมืดมิดน่ากลัว
แสงจันทร์จะเป็นเพื่อนเรา
จะแดดจะลมจะฝนอีก
พี่จะยืนคอยเป็นร่มเงา ก็เป็นเรื่องนิดนิดอย่าไปคิดอย่าไปคิดก็เป็นเรื่องจิบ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 
เมื่อน้องหยุดร้อง เขาก็ค่อยๆย่องออกนอกบ้าน ไปเก็บก้อนหินไว้ในกระเป๋า แล้วเดินกลับเข้าบ้านโดยไม่มีใครเห็น วันรุ่งขึ้น แม่เลี้ยงบอกกับเด็กทั้งสองว่า
เด็กๆจ๊ะ วันนี้เราจะเข้าป่ากันเพื่อตัดต้นไม้ แม่อยากให้พวกเธอช่วยแม่ หาไม้มาทำฟืนกัน
ระหว่างทางที่เด็กทั้งสองเดินเข้าป่า แฮนเซลค่อยๆหย่อนก้อนหินลงบนทางเดิน พอพลบค่ำเด็กๆก็ถูกปล่อยให้อยู่สองคนในป่าลึก แต่แสงจันทร์ก็สาดส่องสะท้อนก้อนหินนำทางให้เด็กๆกลับบ้านได้ พ่อของพวกเขาดีใจที่ได้เจอลูกอีก ส่วนแม่เลี้ยงโกรธมาก เธอบอกกับพ่อของเด็กว่าจะลองอีกครั้ง วันต่อมา แม่เลี้ยงพาเด็กทั้งสองไปปล่อยในป่าอีกครั้ง คราวนี้แฮนเซลหยิบขนมปังออกมาหักเป็นชิ้นเล็กๆ โปรยระหว่างทาง พอพลบค่ำเด็กๆทั้งสองพยายามหาหนทางกลับบ้านจากเศษขนมปัง แต่พวกเขาก็ไม่พบเศษขนมปังแม้แต่นิดเดียว นกป่าได้กินไปจนหมดแล้ว
พี่แฮนเซล เมื่อไหร่เราจะหาทางกลับบ้านได้ ในป่านี้น่ากลัวเหลือเกิน
อดทนนิดนึงนะ พี่ต้องหาทางพาน้องกลับบ้านให้ได้
แต่หนูหิวนี่ เดินมาทั้งวันไม่ได้กินอะไรเลย หนูจะเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว
โอ้ โอ้เด็กน้อยวันนี้คงเหนื่อยล้าและไม่รู้นานแค่ไหน จะ เดินไปถึงจุดหมายและไม่รู้จะต้องพบ อะไรอีกมากมาย จง แก้ปัญหา โดยสติ และคิดด้วยปัญญา ความปรารถนา จึงสำเร็จ หนทางข้างหน้า จะผ่านไปไม่ยากเย็น
หลังจากเดินหลงในป่ามาหลายชั่วโมง สองพี่น้องทั้งหิวทั้งกลัว พวกเขาพบบ้านประหลาดหลังหนึ่งที่ทำมาจากขนมปังขิงเคลือบด้วยน้ำตาลและอัลมอนด์ ด้วยความหิวแฮนเซลจึงหักหน้าต่างของบ้านมายื่นส่งให้น้องสาว
อ้าว นี่ กินซะสิ
อะไรอะพี่ หอมจัง
ขนมปังขิงไง
ทันใดนั้นเองก็มีหญิงชราหน้าตาน่ากลัวเปิดประตูบ้านออกมา แสยะยิ้มแล้วพูดว่า
สวัสดีจ้าเด็กๆ พวกเจ้าคงจะหิวกันมาก ถึงขนาดต้องมากินบ้านขนมปังขิงของฉัน ทำไมไม่มาพักกับฉันที่นี่ล่ะจ๊ะ ฉันมีอาหารมากมาย พวกเธอจะกินเท่าไหร่ก็ได้ตามสบาย
แล้วหญิงชราก็หันมาพูดกับตัวเองเบาๆ โดยที่เด็กทั้งสองไม่ได้ยิน
เงียบเหงาจริงแถวนี้นานนานจะมี เหยื่อลงมาสักที เบื่อแล้วกินกระรอกกระต่าย กระเพาะฉันย่อยไม่ได้ มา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 สักดีดี อย่าให้ต้องเสียอารมณ์ เลี้ยงให้โตอีกนิดก็ดีจะได้กินเต็มอิ่มสักที มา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 สักดีดี อย่าให้ต้องเสียอารมณ์ เลี้ยงให้โตอีกนิดก็ดีจะได้กินอิ่มท้องสักที
จริงๆ แล้วหญิงชราคนนี้เป็นแม่มดปลอมตัวมา และคิดว่าเด็กทั้งสองต้องเป็นอาหารที่อร่อยสุดๆ นางทำอาหารมื้อใหญ่ให้พวกเขากินจนอิ่มตื้อและหลับไป รุ่งเช้าหลังจากเด็กๆตื่นมา แม่มดก็จับแฮนเซลผลักเข้าไปขังไว้ในโรงนา ตะคอกใส่เขาว่า
รีบเข้าไปเลย เร็วๆ นั่น อาหารเช้าของเจ้าอยู่ในนั้น
โอ้ย ที่ท่านจะทำอะไรข้า เอาข้ามาขังไว้ในโรงนาทำไม ปล่อยข้าออกไป
ข้าก็จะขุนเจ้าให้อ้วนเพื่อเป็นอาหารของข้าไงล่ะ ส่วนเจ้าเด็กผู้หญิงนี่ มาทำงานให้ข้าเร็ว อย่ามัวแต่ยืนงง
แม่มดล็อกประตูโรงนา พร้อมหันมามองเกรเทลที่ยืนตะลึงมองด้วยความตกใจ และสั่งให้เขาล้างจาน ขัดพื้น ทำงานบ้านอย่างหนัก ทุกๆเช้า แม่มดจะนำอาหารจำนวนมากมาให้แฮนเซลกิน พร้อมสั่งว่า
ยื่นนิ้วของเจ้าออกมา ข้าจะได้รู้ว่าเจ้าอ้วนขึ้นแค่ไหนแล้ว
แต่ทุกๆครั้งแฮนเซลจะยื่นกิ่งไม้เล็กๆออกมา เพื่อให้แม่มดจับแทน ซึ่งแม่มดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าตาของนางฝ้าฟาง มองอะไรไม่เห็นชัด นางได้แต่สงสัยว่าทำไมแฮนเซลถึงยังผอม ทั้งที่นางก็เลี้ยงดูให้อาหารอย่างเต็มที่ ผ่านไป4 อาทิตย์แฮนเซลก็ยังผอมเท่าเดิม ในที่สุดแม่มดก็หมดความอดทน นางกรีดร้องโมโห ตะโกนบอกว่า
อ้ายไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมข้าก็จะกินเจ้าเดี๋ยวนี้
แล้วนางก็สั่งให้เกรเทลเปิดเตาอบและคลานเข้าไปข้างในนั้น เพื่อทดสอบว่าเตาร้อนพอหรือยัง เกรเทลบอกแม่มดว่า
ข้าไม่สามารถคลานเข้าไปในเตาอบได้หรอกมันเล็กมาก แล้วก็ไม่มีใครคนไหนจะเข้าไปได้ด้วย
ว่าไงนะ ไม่มีใครเข้าไปได้เหรอ เจ้าเด็กโง่เอ้ยมันนี่ข้าจะทำให้ดู
ว่าแล้วนางก็ยื่นศีรษะเข้าไปในเตาอบ เมื่อได้จังหวะ เกรเทลก็ผลักแม่มดเข้าไปข้างในเตาอบ และปิดประตูทันที
โอ้ยร้อน
จงแก้ปัญหา โดยสติ และคิดด้วยปัญญา ความปรารถนา จึงสำเร็จ หนทางข้างหน้า จะผ่านไปไม่ยากเย็น
เกรเทลรีบวิ่งไปปล่อยตัวแฮนเซล ทั้งสองพบสมบัติมากมายในบ้านแม่มด จึงเก็บใส่กระเป๋าออกเดินทางไปในป่า หาทางกลับบ้าน ในที่สุดเด็กๆก็เดินกลับถึงบ้าน พ่อก็ดีใจที่ได้เจอลูกๆอีกครั้ง พ่อบอกว่าได้ไล่แม่เลี้ยงออกจากบ้านแล้ว ครอบครัวนี้จึงอยู่กันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ แฮนเซลกับเกรเทลสองพี่น้องและแม่มดใจร้าย สนุกไหมคะ ได้ติดตามการผจญภัยของสองพี่น้องกันแล้ว และครูอุ้ยบอกเด็กๆไว้แล้วว่าให้เตรียมใบงานไว้ เด็กๆชอบตอนไหน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในนิทานแฮนเซลกับเกรเทล หรือชอบตัวละคร เด็กๆวาดรูปได้เลยค่ะครูอุ้ยหวังว่ากิจกรรมวันนี้เด็กๆคงจะชอบเช่นเคยนะคะ ได้ฟังนิทานดนตรีสนุกๆและได้วาดรูปประกอบในนิทานด้วยนะคะ แต่เด็กๆไม่ต้องกลัวแม่มดใจร้ายจะอยู่แค่ในนิทานเท่านั้น ไม่สามารถออกมาได้เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ หวังว่าคงจะสนุก และคราวหน้าจะเป็นนิทานเรื่องอะไร จะวาดรูปอะไร ต้องรอติดตามกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการวาดภาพลงสีให้สวยเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย